สวัสดีครับพบกันอีกแล้ว วันนี้จะพามาตามติดชีวิตนักวิชาการป่าไม้นะครับ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ พอดีว่ามีเพื่อนวรรณศาสตร์นะครับ เรียนรุ่นเดียวกัน วรรณศาสตร์เจ็ดสิบสี่นี่แหละ มาเที่ยวหาผมที่จังหวัดอุบลนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ผมก็เลยพาเพื่อนมาเที่ยวที่ วนอุทยานน้ำตกผาหลวงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ยังชีพและเสบียงนะครับ ก็กินกันแบบง่ายๆนะฮะ ไก่ย่างซื้อไก่ย่างในตลาดมานะ ไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปก่อกองไฟย่าง ย่างไก่อุ่นไก่ฮะ ปิ้งไก่ที่เราซื้อมานี่แหละนะฮะ กินกันง่ายๆนะครับ มื้อเช้าก็มาม่า มื้อเช้าก็มาม่านะฮะ แล้วไปรับชมกันนะครับ ว่าที่ผาหลวงมีอะไร เดี๋ยวขอเก็บกระเป๋าแพ็คกระเป๋าขึ้นเตรียมขึ้นก่อนนะครับ พร้อมแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นหน้าผากันนะฮะ นี่ก็เป็นสัมภาระที่แบก เจ้าหน้าที่ทำงานนะครับ ส่วนอุทยานแห่งชาติ เหนื่อยหน่อยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ
ครับผมครับ
<laughs> นี่จะเป็นทางขึ้น ที่ไป กางเต็นท์นะครับ จะคนละที่กับ ทางไปน้ำตกนะฮะ ถ้าสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเช้าเย็นกลับเพื่อดูน้ำตกแล้วก็ ลานดอกไม้นะ จะขึ้นอีกทางหนึ่ง อันนี้เป็นทางลัดไปสู่ ที่กางเต็นท์ ทางค่อนข้างลึกลับนะฮะ ต้องมา หลังบ้านพักนักท่องเที่ยว ไม่ไกลแต่ชัน เหนื่อยละ ยังไม่ขึ้นเขาเลยเหนื่อยแล้วนะ ทางไหนวะ ซ้ายหรือขวา ทางแยก ทางนี้แหละ
เส้นทางแนวกันไฟป่าหลงทางสองร้อยเมตร
ทางนี้แน่เลย ทางนี้ทางนี้ มีป้ายอยู่ พาเดินขึ้นตั้งแต่บ่ายสาม แต่มันหนักกระเป๋าแค่นั้นแหละ
เดินป่าระยะสั้นครับผม แต่ขาสั่นไปหมดแล้วตอนนี้
ไม่ได้เดินนานนะ
เออ
นี่นะพอใช้กล้องมือถือถ่ายก็ต้อง กลับกล้องไปกลับกล้องมา ไม่มีเวลาดูหน้าจอได้เพราะต้องดูทาง ใครใจดีก็ซื้อกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้หน่อยนะ จะพาไปเดินป่า เหนื่อย ขึ้นมาไม่กี่เมตรเอง อย่างที่บอกนะฮะมันใกล้ แต่มันชัน สามร้อยเมตรเองวะ ใช่เหรอ ไม่ได้ยืดเส้นก่อนตะคริวจะขึ้นเอา สภาพใส่รองเท้าแตะขึ้นเขา
โคตรสดชื่นเลยครับ เดินป่าสดชื่นมาก
บันไดแล้ว ถึงความฝันแล้ว ไม่ไกลนะ ถึงบันไดแล้ว ใครเคยไปภูกระดึงก็จะรู้นะว่า ถ้าถึงบันไดแสดงว่าจะถึงหลังแป ยังไม่ใช่จุดกลางเต็นท์นะครับ เป็นแค่ ถึงยอดเฉยๆ แต่ว่าจุดกลางเต็นท์ก็เดินอีกไม่ไกล ขึ้นมาถึงยอดแล้วนะฮะ ก็จะเห็นน้ำตกอยู่ ไกลๆ ซูมไป ไม่ค่อยมีน้ำนะฮะ เหลืออยู่นิดนึง แต่ว่าถ้าช่วงฝนตกน้ำเยอะเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เพราะเป็นน้ำตกที่ ตกจากหน้าผาแบบจริงๆ มองเห็นแต่ไกลนะครับ พักเหนื่อยชมวิวกัน พอได้หายเหนื่อย แต่ว่าเหงื่อยังท่วมตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเพื่อไป จุดกลางเต็นท์ของเรา ต้องแบกมันไปอีก ไป
หม้อหิน
โอ้ น้ำแข็ง เมื่อสักครู่เดินขึ้นเขามานะฮะเราพักแค่ เมื่อตอนถึงยอด แต่พอมาถึงยอดแล้วเดินมา นิดเดียวเองพักอีกแล้วนะฮะ
นี่เดียวเองเหนื่อยแล้ว
แต่ว่าตรงนี้วิวดีนะเดี๋ยวให้ดู นะครับขึ้นมาสูงกว่าเดิมนะฮะจะเห็นวิวดีมากเลย ภูเขาไกลๆนู่นนะครับก็จะเป็นเทือกเขาของ แนวผาแต้มนะครับผาแต้มแล้วก็ลาวนะครับ
ข้างหลังเป็นลาวใช่ไหม
ใช่ฮะไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ลูกที่เตี้ยกว่านะครับจะเป็นแนวของผาแต้มนะครับส่วนลูกสูงๆไกลๆนั่น จะเป็นฝั่งลาวนะครับ นี่ฮะมันจะมีสองระดับชั้นนะครับ ลูกเตี้ยกับลูกสูง ลูกสูงจะอยู่ฝั่งลาวนะครับ ตรงนู้นน้ำตกอุ้ยคนเยอะนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงน้ำตกบน ยอดน้ำตก
น้ำตกก็มีข้างล่างน้ำตกก็มี
คนเยอะมากนะครับ แต่แดดเปรี้ยงเลยนะฮะตอนนี้ร้อนมาก พอได้หายเหนื่อยไปกันต่อ ไม่ได้เดินขึ้นเขานานนะฮะ แต่ก่อนผมจะเที่ยวบ่อย ภูกระดึง ภูสอยดาว ผาหินกูบ ม่อนจอง ไปมาหมดแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นแข็งแรง นี่ไม่ได้ เดินป่ามานานมาก ค่อนข้างเหนื่อย
A few moments later.
นี่ มีห้องน้ำชั่วคราวด้วยนะบนยอด จะเป็นแค่ห้องสุขานะครับ เอาไว้ถ่ายทุกข์ เพราะว่าน้ำค่อนข้างมีจำกัดนะฮะ
มีน้ำอาบไหมนี่
อาบได้ อาบประหยัดแล้วกัน แต่ว่า ช่วงนี้พอมีน้ำอยู่นะฮะ แล้วก็นักท่องเที่ยวขึ้นมานอนข้างบนไม่ค่อยเยอะ ก็ พอที่จะ อาบได้นะฮะ แบบประหยัดประหยัด แต่ถ้าเกิดน้ำหมด เจ้าหน้าที่ก็จะมาเช็คตลอดแล้วฮะ บ่อยๆ ถ้าน้ำหมดเขาก็จะขนขึ้นมาเติม ไม่ได้สูบนะฮะ อันนี้ห้องน้ำนี้ เจ้าหน้าที่จะเอา ขนน้ำขึ้นมาเติมนะครับ เป็นรถกระบะ ใส่รถกระบะมา
กลางทางไหนนี่
ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์แล้ว เลือกกลางได้เลย แต่ว่าแดด
หาร่มไม้ มาเที่ยว
ใหญ่ๆนั่นก็จะเป็นหม้อหินนะฮะ เรียกว่าหม้อหินนะฮะ มีป้ายพร้อมเลย นี่จะเป็นบริเวณลานนะฮะ ลานกลางเต็นท์ แต่ว่าตอนนี้คือแดดมากๆ ต้องหาที่ร่มนั่งพักก่อนนะฮะ ถึงจะให้แดดร่มกว่านี้ค่อยกางแล้วกันเนาะไก่เนาะ เดี๋ยวหาที่พักก่อน นะครับ เพราะตอนนี้แดดเหลือเกิน แต่ว่า ถึงแล้ว หาที่ร่ม เอาตรงนู้นก็ได้แหละไอ้ตรงที่เขายืน
เขาขึ้นไปตรงนั้นแหละ
เออ เขาน่าจะวันเดย์ทริป ใช่ ตอนนี้ลมเย็นนะฮะ แต่ว่าแดดร้อน ถ้าเราอยู่ในร่ม
ควายด้วยเนี่ย
อ่า ถ้าเราอยู่ในร่มก็โอเค ไม่ร้อน แต่ถ้ายืนกลางแดดก็นั่นแหละ ไหม้
แล้วแต่ตอนนี้
ลานหินนะครับ ลานหินของหม้อหิน
หม้อหิน
ใครว่างนะ มาเที่ยวอุบลก็มาที่นี่ได้นะครับ one day trip ก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอพักก่อน หา ให้มันร่มกว่านี้นะครับ ค่อยกางเต็นท์โอ้โหเก้าอี้ เก้าอี้เกือบตก มาตกตอน
ถึงที่พอดี
วางเป้พอดี
มาแล้วขออนุญาตพับเพื่อ
เก้าอี้เกือบร่วง มาร่วงตรงวางกระเป๋าพอดีนะฮะ ร้อน เหงื่อเต็มเลย
เขาให้ขึ้นไปนั่งตรงชะแง่นนั้น
ได้
ได้ไหมได้เหรอเออสวยกว่าผาหมดมึง
โอ้ยเมื่อย
เออมันเท่จังวะ
นี่แหละเจ้าหน้าที่จะให้กูกางเปตรงนี้แหละ
อ๋อเอออย่างนี้ก็ดี
มันเป็นคล้ายๆบอนไซมึงก็ นี่มากางเต็นท์ตรงนี้ก็ได้
พี่มันนั่งสวยรอแล้วนะ
เห็นเหงื่อไหมครับทุกคน ดูเต็มหลังเลย แต่ผมไม่ถอดเสื้อเหมือนเพื่อนหรอกนะ
โอ้ไม่ไหวเดี๋ยวเสื้อเหม็น
ก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนอยู่แล้ว มีโค้ก มีเป๊ปซี่ จริงๆ ถ้าเราตัวเปล่าเราเดินลงไปข้างล่างได้นะ
เออ
อืม มันหนักไม่เหนื่อยเหมือนไอ้นี่ เหมือนแบกกระเป๋า นั่งพักพอหายเหนื่อยนะครับ จริงๆก็ไม่พอหายเหนื่อยหรอกนั่งมา น่าจะเป็นชั่วโมงแล้วนะ นั่ง ให้มันแห้งเหงื่อแห้งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวตรงหม้อหินนะเขาเรียกว่าหม้อหิน ไม่รู้ว่าหม้อหินหรือหินหม้อ น่าจะหม้อหินนะ
บ้าหม้อหรือเปล่า
<laughs> วิวสวยมากนะ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อหินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อหินนะ นี่ดูวิวข้างล่าง ใครกลัวความสูงก็ อาจจะเสียวๆหน่อยนะ แต่ว่าใครไม่กลัวนี่คือสวยมากนะ สวยมากเลยวิว แดด แดดอยู่ทางนี้พอดี นะฮะ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ตก ลับเหลี่ยมเขาทางโน้นเลย แต่เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวของทุกคนนะ อย่าไปใกล้หน้าผามากนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มี ป้ายเตือน เดี๋ยวจะ บอกหัวหน้านะ เดี๋ยวผมจะบอกหัวหน้าว่า ควรจะมีป้ายเตือนนะครับ หัวหน้าก็จะเป็น รุ่นน้องของผมนี่แหละ เป็นรุ่นน้องของผมที่คณะนี่แหละ ค่อนข้างสนิทเลยทีเดียว น้องเอ่อหัวหน้าก็มานอนห้องผมค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับ มานอนบ้าน เวลาน้อง ไปประชุมที่จังหวัดอุบล ในตัวเมืองอุบลนะ น้องก็จะมานอนบ้านผมนี่แหละ อันนี้ก็ น้องยังไม่มา น้องเข้าไปทำธุระที่ตัวเมืองอุบล เดี๋ยวเย็นๆหกโมงหนึ่งทุ่ม น้องคงขึ้นมาหาผมนี่แหละฮะ ก็ นะ นักท่องเที่ยวทุกคนห้ามเข้าใกล้หน้าผา นะครับ เกินไปถ่ายรูปพอให้ สวยได้นะ หามุมหาอะไรเอา ให้เพื่อนที่ถ่ายรูปให้เนี่ยหามุมเอานะฮะ แต่อย่าไป เข้าใกล้หน้าผาเยอะนะครับ เพราะว่า เกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย หัวหน้าจะซวย เจ้าหน้าที่จะซวยนะครับ ก็ save ตัวเอง อันดับแรกคือ save ตัวเองนะครับ อันดับที่สองคือ save เจ้าหน้าที่ นะ อย่าเข้าใกล้หน้าผามากนะ เนี่ย แต่ว่าตรงนี้มีป้ายเตือนอยู่นะครับ ระวังอันตรายหน้าผาสูงชัน ตรงนี้มีป้ายเตือนอยู่นะครับ ตรงนู้นก็มีป้ายเตือนอยู่นะฮะ หน้าผา แต่ว่าตรง ชะง่อนหินข้างหน้า ข้างหน้าหินหม้อจะไม่มี ป้าย สำหรับในเรื่องของป้ายเตือนนะครับ ตรงบริเวณชะง่อนหินนี้ นะฮะ ก็เป็น สิ่งที่นักวิชาการป่าไม้ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของนันทนาการและการท่องเที่ยวนะครับ ที่จะต้อง คิดเหมือนกันนะฮะ ว่าเราจะทำยังไงให้ เตือนนักท่องเที่ยวให้เที่ยวอย่างปลอดภัย แต่ป้ายเตือนนั้นจะไม่บดบังทัศนียภาพนะครับ ถ้าป้ายใหญ่ไป ก็จะบดบังทัศนียภาพ ก็คือนักท่องเที่ยวเวลาไปถ่ายรูปตรงชะง่อนหินเนี่ยอาจจะติดเห็นป้ายเห็นอะไร อาจจะไม่ได้ฟิลหน้าผา นะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเลยหรือมีเล็กไป ก็ เป็นการอันตรายนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีป้ายเตือนนะ ใครจำพรบอุทยานที่ผมเคยพูดได้นะฮะ ก็จะเห็นว่าเขาบังคับเลยว่าตรงไหนที่เป็นอันตรายเนี่ย ให้ พื้นที่ป่าอนุรักษ์ดำเนินการมี ป้ายเตือนนะครับ ว่าตรงนี้อันตราย ถ้าเราไม่ทำก็เดี๋ยวผิดพรบอุทยานอีกนะครับ ก็เป็นสิ่งที่นักวิชาการป่าไม้ต้องคิดเหมือนกัน เห็นไหมฮะว่างานอุทยาน งานวิชาการป่าไม้เนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่การรักษาป่า เพราะว่าวิชานันทนาการและการท่องเที่ยวก็ถือเป็นหนึ่งในวิชาที่นักวิชาการป่าไม้ต้องเรียนเหมือนกันนะ เนี่ยทุกคนช่วยกัน ดูช่วยกันออกแบบได้นะฮะ จะทำยังไงให้ชะง่อนหินนี้ นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปได้อย่างปลอดภัยนะครับ เป็นสิ่งที่น่าคิด ซึ่งจริงๆชะง่อนผาตรงเนี้ยเห็นไหมว่ามันจริงๆมันก็เป็นพื้นที่ที่ กว้างพอสมควรนะครับ ยืนได้โดยที่ไม่ตกหรอกนะ ถ้าคนไม่กลัวความสูงก็จะไม่ตกหรอก แค่ไม่ใกล้เข้าไปหน้าผาให้มันเกินไปนะครับ อาจจะอยู่ตรงหินนี้ นะฮะ หรือนั่งถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็คนถ่ายรูปก็จะอยู่บริเวณที่เพื่อนผมนั่งอยู่นะฮะ ก็จะได้ภาพที่ สวยเหมือนกันนะ แต่ว่าคน ที่ถ่ายเนี่ยก็ต้อง ช่วยจัดแจงคนที่จะ มายืนหน่อยว่ายืนตรงนี้ก็พอ ตรงนี้ก็ได้ภาพสวยแล้วนะครับ อ่าทุกคนผม ผูกเปเสร็จแล้ว แต่ว่าลืมถ่ายคลิปเลย เลยไม่มีคลิปตอนเอ่อตั้งแคมป์เลยนะครับ นี่ ผมนอนเปนะ แต่เพื่อนผมนอนเต็นท์ เพราะว่า เราจะไม่นอนด้วยกันนะฮะ
A few moments later.
ตอนนี้ห้าโมงเย็นห้าโมงตรงห้าโมงหกนาทีนะฮะแสงสวยมากเลยดูดิ ไม่น่าเชื่อ หน้าขาวมากเลยอะ แสงเย็นสวยจริงๆโอ้ดูวิวข้างหลัง ผาหม้อ หม้อหิน <laughs> ไม่ใช่ผาหม้อหม้อหินผาหลวง สวยมากเลยนะทุกคน มันสวยจริงๆอะ ทั้งทั้งที่เคยมาเที่ยว จะบอกว่ามาเที่ยวก็ไม่ได้นะต้องบอกว่าเคยมาทำงานหลายครั้งแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะผมอยู่ส่วนอุทยานอีกหน้าที่หนึ่ง ก็จะติดตามผอ.มา ทำงานที่นี่ ปีหนึ่งก็มาสองสามครั้ง ปีนี้ก็ปีหกแปดนี้ก็มาแล้วครั้งหนึ่ง มาตรวจรับ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เผื่อฉุกเฉินเอาไว้ดับไฟป่าเอาไว้รับส่งนักท่องเที่ยวที่ ต้อง ได้รับการส่งโรงพยาบาลฉุกเฉินอะไรประมาณนั้นนะก็จะมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ก็มาตรวจรับ ลานฮอ ครั้งหนึ่งเมื่อ เดือน ต้นเดือนนะฮะเมษาพฤษภามิถุนาประมาณนั้นอะจำจำไม่ได้แล้วเมื่อกลางกลางปีไม่ใช่กลางไม่ใช่ต้นปีหรอกต้องบอกว่ากลางปี มาตรวจรับแล้วก็มาอีกครั้งก็คือวันนี้ตุลาคม เธอเธอ เธอเธอ หอบอะไรขนาดนั้นเธอ แต่สิ่งที่ห้ามยากนะเมื่อ อ่าแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ ขึ้นมาไม่ ไม่สูงมากไม่ไกลมากนะก็จะมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็น สัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์ป่าแต่เข้ามาในเขตป่าอนุรักษ์ ถ้ามันไม่ไปกัดนักท่องเที่ยวถ้ามันไม่ ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายของ ป่าก็ไม่เป็นไรนะแต่บางทีไปกัดนักท่องเที่ยวไปอะไรก็เป็นเรื่องที่ เอ่อห้ามยากเหมือนกันเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะจะไปกั้นรั้วยังไงในเมื่อหมามันตัวแค่นี้มันก็เข้ามานะครับ ฉะนั้นก็ มาเที่ยวอย่างระมัดระวังตัวแล้วกันนะเจอ สัตว์ แต่ตัวนี้ผมเล่นกับมันแล้วแหละน่าจะไม่กัดเล่นแบบกล้าๆกลัวๆกลัวมันกัดกันนะแต่มันก็ไม่กัด ดูหน้ามันดิ เด็กอีไอเด็กเด็กน้อย เด็กน้อย ไม่สนหอบลิ้นห้อยเลย สงสัยวิ่งขึ้นเขามา อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราห้ามยากเหมือนกันนะฮะนักท่องเที่ยวที่มาถอดเสื้อแบบนี้ จะเป็นจะเป็นทัศนอุจจาระ แก่นักท่องเที่ยวท่านอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเห็นเจ้าหน้าที่ บอกนอกจากกลุ่มผมแล้วก็จะมีอีกกลุ่มนึงที่จะมากางเต็นท์ บริเวณนี้ ก็คงไม่มีใครนะครับ ให้มันถอดไป พระอาทิตย์ตกแล้ว ยังไม่ตกหรอก ใกล้ตกแล้วนะครับ แสงสีเหลืองทองคือสวยสุดๆไปเลย ดูสิ อืม นานแค่ไหนแล้วนะที่ ไม่ได้มา ดูวิวแบบนี้นะ แต่ก่อนอย่างที่พูดไป แต่ก่อนเที่ยวบ่อยมากนะครับ นี่ก็ไม่ได้เที่ยวมานานมากแล้ว จำไม่ได้เลยว่าดูพระอาทิตย์ตก ครั้งล่าสุดตอนไหน อ๋อ ไปดูที่ ดอยภูคา ตั้งแต่ปีหกสาม ตอนนี้ปีหกแปด เกือบห้าปีที่ไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตก แบบลับเหลี่ยมเขา โอเค เป็นการฮิว ใจฮิวร่างกาย ที่ทำงานมา นาน เสาร์อาทิตย์ก็ได้มาเที่ยว พอพระอาทิตย์ตกก็มืดแล้วนะครับ ก็ก่อกองไฟเตรียมหุงหาอาหาร ตอนนี้ก็ก่อกองไฟ เรียบร้อยแล้ว สรุปมืดตอนนี้ก็เลยมีนักท่องเที่ยวสองกลุ่มนะครับ ก็โอเค อย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนนอนหนึ่งเต็นท์ บาร์บีคิวสิบไม้เก้าสิบเก้าบาท ตกไม้ละสิบบาท ก็โอเคนะทุกคน เอามาย่างกินแบบเวลาเรามาแคมปิ้งอะไรอย่างนี้ ง่ายดี
โอ้ยแสบตา
ดู ควันเนี่ยเข้าผมเต็มๆ มันบอกว่ามันแสบตา ตอนนี้ทานข้าวเสร็จแล้วเราสองคนก็เลยมา ถ่ายดาวเนาะ เนื่องจากที่วนอุทยานน้ำตกผาหลวงเนี่ยเป็น Dark Sky Park นะ หรืออุทยานฟ้ามืด นะที่นี่คือแบบ ฟ้ามืดจริงๆ อยู่บนยอดเนี่ย ฟ้ามืดมาก แล้วก็เห็นทางช้างเผือกด้วยนะ ตุลา ปลายเดือนตุลานี้ก็เห็นละ เห็นดาวชัดมากนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ตรงเหนือหัวของผมไปนะจนถึงทางทิศตะวันตก ส่วนทางทิศตะวันออกเนี่ย บังเอิญบังเอิญทางฝั่งลาวเนี่ยมีเมฆนะฮะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ทั่วท้องฟ้าขนาดนั้นแต่ แค่นี้ก็ กว้างพอแล้วล่ะ เห็นเยอะแล้วล่ะ เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจ ดาวสวยครับ ดาวสวยมาก แต่ผมไม่รู้ว่าจะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเห็นได้ยังไง เคย ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ตระเวนถ่ายดาวมาเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่ากล้องผมพังไปแล้วนะครับ ตอนนี้มีแต่มือถือ iPhone เครื่องเดียว ก็ใช้โหมด ถ่าย เปิดหน้าเลน สามสิบ วิได้แค่นี้นะฮะ ก็เท่าที่ได้นะ พยายามถ่ายวิดีโอแล้วไม่ได้นะครับ ผมกำลังเดินไปอาบน้ำครับ มืดๆอย่างนี้แหละ น่าจะถ่ายไม่เห็นอะไร ทางไหน
ทางไหน
อาบน้ำมาแล้วครับ ไม่สามารถถ่ายขณะเดินทางไปอาบน้ำได้ เพราะว่า ค่อนข้างมืดแล้วก็ขนของพลุงพลังเต็มมือนะทั้งเสื้อผ้าผ้าเช็ดตัวเครื่องอาบน้ำไฟฉาย แล้วทางมันมืดหลงทางก็หลง มันมองไม่ค่อยเห็นนะเหมือนตอนกลางวันนะฮะตอนนี้ก็กลับมาถึงที่แคมป์เรียบร้อยแล้ว ลมแรงมาก เดี๋ยวจะ ดูบอลไปด้วยนะครับคงได้นอน ตีหนึ่งนู่นนั่นแหละเพราะว่า ผมเชียร์อาร์เซนอลอาร์เซนอลเตะห้าทุ่มครึ่งนะฮะจบตีหนึ่งครึ่งพอดี ว้า ดูบอลบนยอดเขา